สนับสนุนโดยยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
กลับมาในช่วงนี้นะคะมาติดตามการดำเนินงานของกรมการข้าวนะคะซึ่งเขาได้เดินหน้าในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีเพื่อกระจายสู่ชาวนาค่ะให้ทั่วถึงเพียงพอต่อความต้องการแล้วก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตข้าวให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะส่วนเขามีแนวทางวิธีการอย่างไรบ้างนั้นติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
การเก็บรักษาและการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อส่งเสริมเผยแพร่และกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีไปสู่เกษตรกรของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิษณุโลกมีการควบคุมดูแลตั้งแต่แปลงจนถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยวและทำความสะอาดโรงเก็บก่อนนำเมล็ดพันธุ์ไปเก็บรักษาตรวจสอบและบำรุงรักษาโรงเก็บเพื่อป้องกันการสูญเสียเนื่องจากการทำลายของแมลงและศัตรูพืชในโรงเก็บเพื่อให้เกษตรกรได้รับเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีไว้สำหรับเพาะปลูกในฤดูทำนา
ดูแลรักษานะครับเราจะมีระบบของ checklist นะครับในการตรวจซ่อมแซมบำรุงรักษาเครื่องจักรแต่ละส่วนนะครับรายละเอียดจะอยู่ใน checklist การตรวจรักษา มีระบบประจำเดือนนะครับประจำปีนะครับในการดูแลรักษาเครื่องจักรก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้นนะครับทางโรงงานนะครับปรับปรุงสภาพเนี่ยก็จะต้องทำความสะอาดเรื่องของถังอบนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการปนพันธุ์นะครับทำความสะอาดของเรื่องถังอบแล้วก็ตัวเบอร์ตะแกรงนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับเมล็ดพันธุ์แต่ละชนิดพันธุ์นะครับขนาดของตะแกรงในการทดสอบนะครับ ตัวนี้เราต้องทำก่อนที่เข้าจะเข้านะครับนอกนั้นก็รวมถึงการบำรุงรักษาในส่วนอื่นที่ต้องซ่อมแซมเป็นประจำทุกปีอยู่
การจัดซื้อเมล็ดพันธุ์คืนจากเกษตรกรแปลงขยายพันธุ์เป็นขั้นตอนหนึ่งในกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ดำเนินงานภายใต้การควบคุมกำกับดูแลของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิษณุโลกเกษตรกรที่จัดทำแปลงขยายพันธุ์ร่วมกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจำเป็นต้องมีการปฏิบัติที่ถูกต้องเพื่อให้เมล็ดพันธุ์ที่เก็บรักษาไว้ยังคงคุณภาพดีก่อนนำไปปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิษณุโลกได้มีการส่งเสริมเกษตรกรกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตั้งแต่การดูแลแปลงจนถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยวเพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพมาตรฐานตามที่กรมการข้าวกำหนด
ในส่วนของการ เก็บรักษาเมล็ดพันธุ์นะครับก็คือเรานี่เป็นถ้าพูดถึงแล้วนะครับก็เหมือนกับว่าเราเป็น ปลายน้ำนะครับในกระบวนการ ผลิตเมล็ดพันธุ์ของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิษณุโลกเนี่ยในส่วนของเราเนี่ยก็จะเป็นส่วนของการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับนอกเหนือจากการจำหน่ายแล้วนี่นะครับเราก็จะ ก่อนที่จะจำหน่ายเนี่ยเราก็ต้องมีการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ของเราไว้นะครับ เนื่องจากว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ มันไม่เหมือนกับพืชอื่นนะครับ มันมีการพักตัว มันต้องพักตัวระยะหนึ่งนะครับ เราก็ต้องมีการ เก็บรักษา นอกจากการที่เราจะ มีการคลุกสารเคมีป้องกันโรคและก็กำจัดแมลงแล้วนะครับ ในกระบวนการเก็บรักษาเราก็จะต้องมีการรมยานะครับ เพื่อป้องกันกำจัดแมลงด้วย ระหว่างการเก็บรักษา ซึ่งรอการพ้นการพักตัวเพื่อที่จะจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับเกษตรกรได้กระบวนการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ของเรานะครับเราจะมีกลุ่มควบคุมคุณภาพนะครับ ในการที่จะตรวจสอบ คุณภาพของเมล็ดพันธุ์ระหว่างการเก็บรักษาในส่วนของความงอกนะครับของเมล็ดพันธุ์อยู่เป็นประจำทุกเดือนนะครับ โดยที่ทางกลุ่มพัฒนาธุรกิจนะครับ ก็จะเป็นคนทำรายงานแจ้งทางด้านกลุ่มควบคุมคุณภาพนะครับ ว่าเรามีเมล็ดพันธุ์เก็บรักษาอยู่ณปัจจุบันเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เพื่อให้กลุ่มควบคุมเนี่ยมาสุ่มเมล็ดพันธุ์ระหว่างการเก็บรักษาในส่วนของ ความงอกและในส่วนของแมลง ในโรงเก็บด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้แมลงนะครับออกไป สู่เกษตรกรได้นะครับ
พื้นที่การจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับเกษตรกรของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิษณุโลก แบ่งออกเป็นพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นพื้นที่ทางด้านการตลาดของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิษณุโลก และนอกเหนือจากพื้นที่ทางการตลาด ก็มีจังหวัดพิจิตร จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดสุโขทัย และจังหวัดอุตรดิตถ์
ในส่วนของการจำหน่ายให้แก่เกษตรกรนะครับ เราทางกรมการข้าวนะครับ แล้วก็ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิษณุโลกเองเนี่ยไม่มีนโยบายที่ว่าจะจำกัดปริมาณการจำหน่ายให้กับเกษตรกรนะครับ เกษตรกรมีความต้องการเมล็ดพันธุ์ เท่าไหร่นะครับ เราก็จำหน่ายให้ แต่เราจะจำกัดการจำหน่ายให้กับตัวแทนจำหน่ายหรือว่าร้านค้านะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเมล็ดพันธุ์เนี่ยจำหน่ายให้กับร้านค้าหรือว่าร้าน ตัวแทนจำหน่ายของกรมการข้าวเยอะเกินไปนะครับ เกษตรกรที่เขาต้องการเมล็ดพันธุ์แล้วก็มาซื้อเมล็ดพันธุ์กับทางศูนย์เนี่ยก็จะไม่ได้รับเมล็ดพันธุ์ แล้วก็ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์ในราคาที่แพงนะครับจากร้านตัวแทนจำหน่ายหรือว่าร้านค้าทั่วไปครับ
ส่วนในช่วงหน้าพาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินนะคะ ให้อยู่ได้อยู่ดีและมีความสุขเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ